ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น หลวงพ่อฉุย นะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้ศึกษา นะครับสำหรับประวัติก็คงไปหาค้นหาเอาตาม ข้อมูลต่างๆได้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา ให้เพื่อนๆได้ดูตำหนิ ของหลวงพ่อฉุยได้อย่างชัดเจนนะครับ ว่าตำหนิในเหรียญ มีอะไรบ้าง นะครับ จะมาให้ชมกันก็2เหรียญ2เหรียญนี้ตรวจค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเนื้อทองแดงระหว่างเนื้อทองแดงกับเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ส่วนตัวอย่างเหรียญเก๊ผมยังไม่ได้มานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า2เหรียญเนี้ยตำหนิเหมือนกันไหม นะครับ ด้านหน้า ด้านหลังเหรียญ หูเหรียญนะครับดูขนาดของหูเหรียญนะ จะเป็น ห่วงเชื่อมนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก ใบหน้าก่อนดีกว่า นี่นะครับ เห็นไหมครับในดวงตาก็จะมีเส้นคมๆอยู่2เส้นเหมือนกัน นะครับ ที่ใบหู เหมือนกันนะครับ ปาก เหมือนกันนะครับ สังกติจะมีเส้น ผ้าสังกติ ขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ เส้นเนี่ย อันนี้จะไม่มีนะครับ เห็นแต่ร่องรอยเฉยๆ เริ่มดูจาก ดอกไม้นะครับ เส้นสองเส้นเนี่ยจะมีความคม นะครับ เนี่ยเส้นจะมีความคมทุกเส้นเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ จะมีตุ่มเล็กๆบางๆ 3-4 เม็ด นี่2 เม็ดนะครับ เหมือนกันนะครับ สังเกตที่ ลายริบบิ้นตรงนี้นะครับ กับฝั่งนี้ นะฮะตรงนี้ บล็อกจะปั๊มไม่ค่อยได้ละเห็นนะครับจะมีเส้นขาดไปหน่อยนึง แล้วก็ตรงนี้มันจบที่เดียวกันนะครับ เหมือนกันนะครับ เส้นนี้ นี่นะครับจากเนี้ย จะไปบรรจบเส้นนี้นะครับแล้วก็จะมีเส้นขนแมว เยอะๆนะครับมีเหมือนกันนะครับ ตรงเลข5นี่ก็จะเห็นเส้นขนแมว เยอะๆนี่นะครับ แล้วก็มีเส้น ขนแมวคมๆนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ นะฮะมีเหมือนกัน นะครับ ดู6กับ5มีเหมือนกันนะครับ เนี่ยเส้นริบบิ้นเราจะเห็นคมกริบเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ บริเวณนี้ เดี๋ยวผมจะขยายเส้นขนแมว บนพื้นเหรียญบริเวณนี้ให้ดูนะครับ นะ เรากำลังขยายเท่ากันนะครับ เห็นไหมก็จะมีเหมือนกันนะครับ นี่นะ ดูตรงหัวรอเรือก็จะมีเส้นขนแมวอยู่นะครับ มีเหมือนกันนะครับ เม็ดไข่ปลาด้านล่างจะมีขีด ตรงนี้ขึ้นมาขีดหนึ่งนะครับแล้วตรงนี้ก็มี4ขีด1 2 3 4ข้างวงกลมอีกขีดหนึ่งนะครับ จะขยาย ไปเห็นกันชัดๆนะครับ นี่นะครับ ไปดูในเนื้อทองแดง นะครับอันนี้ก็จะมีเหมือนกันแต่จะเห็นแค่2เส้น นะครับ ลักษณะริบบิ้น เหมือนกันนะครับ ต่อไปเราไปดูหลังเหรียญ เนี่ย เราจะเห็นเส้นต่อยันนะครับ ตรงจุดเนี้ย มีเหมือนกันนะครับ ดูที่ เส้นต่อยัน ตรงนี้นะครับ กับ ตรงนี้จะมีติ่งต่อยันขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ ลักษณะของเหมือนสระเอเนี่ยจะมีเหลี่ยมๆตรงหัวมุมนี้หน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะไม่ติดนะครับแต่ว่า มีตรงนี้เหมือนกัน เห็นไหมครับขึ้นมาสันเหลี่ยมตรงนี้ และนี่ก็ ติ่งหนึ่ง นี่นะครับ เหมือนกัน ดูตรงรอยต่อช่วงต่อยันตรงนี้นะครับ จะมี เนื้อ นูนขึ้นมา นี่เหมือนกันนะครับ เป็นยันตัวเดียวกันนะครับ นี่นะ ตรงนี้ จะเห็นเส้นกลางเส้นตรงกลางเนี่ยเส้นหนึ่งนะครับแล้วตรงนี้จะมีลักษณะเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยมีต่อนะครับนี่ชิ้นหนึ่ง นี่ชิ้นหนึ่ง นี่ละมาชิ้นหนึ่ง อันนี้มาชิ้นหนึ่งนะครับ เนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับจะจบด้วย ใบหน้าขององค์ หลวงพ่อท่านนะครับ ครับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ